เมื่อคุณปู่ได้จ้างครูมาสอนหนังสือให้กับหลาน มิกจึงได้ออกมารับคุณครูที่กำลังนั่งเครื่องบินลงมาจอด ซึ่งคุณหมอก็มาด้วยเพื่อมาฉีดวัคซีนให้กับคนงาน แล้วคุณครูที่จะมาสอนหนังสือ เธอเป็นครูที่สาวสวย มีชื่อว่าเบ็ตตี้ มิกที่เห็นคุณครูครั้งแรก เขาก็หลงใหลในตัวเธอทันที โดยที่เจ้าบลูก็รู้ว่ามิกคิดอะไรอยู่ เบ็ตตี้ที่เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรก เธอจึงได้เดินเข้าไปทักทายลูกศิษย์แต่มิกที่ชอบคุณครูมาก จึงได้อาสาที่จะขนกระเป๋าให้คุณครู แต่ทว่ามันก็หนักเกินไปสำหรับเขา ซึ่งเบ็ตตี้ก็ได้มาช่วยคุณหมอเพื่อฉีดวัคซีนให้กับทุกคนที่นี่ เมื่อบิลที่เห็นสาวสวย เขาก็ตกหลุมรักเธอทันที บิลก็บอกกับมิกว่าผู้ใหญ่จะฉีดที่แขน แต่เด็กๆจะต้องโดนฉีดยาที่ก้น แต่มิกก็ไม่เชื่อ เพราะเขาไม่อยากโดนฉีดที่ก้น เมื่อบิลจะฉีดวัคซีน เขาก็ได้ถอดเสื้อออกเพื่อโชว์กล้ามให้คุณครูเห็น แต่เมื่อถึงตามิกที่จะต้องฉีดวัคซีน เขาก็ได้กระซิบกับคุณหมอเบาๆ ว่าขอไม่ฉีดที่ก้น แต่คุณหมอก็ไม่ได้ยิน จึงบอกให้มิกพูดดังๆ บิลจึงได้ตะโกนบอกมาว่ามิกไม่ให้ฉีดที่ก้น มันจึงทำให้มิกอายต่อหน้าครูเป็นอย่างมาก ซึ่งที่นี่ก็ได้เตรียมห้องพักให้กับครู พอตกกลางคืน มิกก็คิดถึงครู จึงได้แอบมองที่ห้องพักครู ส่วนทางด้านครูเบ็ตตี้ เธอก็ได้ยินเสียงบางอย่าง จึงได้ใช้ไฟฉายส่องดู เมื่อเธอเห็นจิ้งจกอยู่ปลายเตียง เบ็ตตี้ก็ตกใจ เธอจึงได้วิ่งออกไปข้างนอกห้อง มิกที่เห็นว่าผิดปกติ จึงคิดจะพาเจ้าบูออกไปช่วยเธอ แต่ไม่ทันไรครูเบ็ตตี้ก็ได้ไล่จิ้งจกออกไปได้เอง อยากดูหนังเต็มเรื่องต้องที่นี่เท่านั้น ดูบอลดูหนัง .com